ขายที่ดินหน้าสวย ผืนงาม ตามลักษณะฮวงจุ้ยที่ดี มีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี เนื้อที่ 1 ไร่ 198 ตารางวา น้ำไฟเข้าถึง เหมาะแก่การสร้างบ้านสวยริมน้ำ โฮมสเตย์ คาเฟ่ริมน้ำ บรรยากาศเป็นธรรมชาติ เดินทางสะดวก ไม่ไกลจากตัวเมือง ตรงข้ามอบต.บ้านเป้า จังหวัดลำปาง ราคาพิเศษ 1.59 ล้านบาท